ผมพบกันกับ EP 2นะครับ ยังไม่ทั่วตลาดเลยนะครับผมคลิปมันยาวเกินนะครับ ไปทางไหน ไปทางนี้ก่อนนะ คนก็เยอะนะครับ ตลาดนี้สุดยอด ของกินก็เยอะนะครับ แถวนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ละ อันนี้ก็จะเป็นของใช้นะ นี่ก็เป็นไข่ตรงนั้นก็เป็นเสื้อผ้า อันนี้ปิ้งกันไม่ทันเลยนะครับผมแจนไส้กล้วยไอ้เนี่ยข้าวมันปิ้งอ่ะใช่ไหม ออมเอ็มขนมไทย ไป อันนี้ก็เป็น อันนี้อะไรอาจารย์เค้กใช่ไหม แจนดูอะไร หอยก็เยอะนะครับ อันนี้มีหอย โอ้โหเขียงเริ่มต้นที่20 บาท30 บาทนะครับ เข็นขายกันแบบนี้เลยนะครับเขียง อ๋อปีนี้มาขายกาดนี่เลยขายหมดเนาะ อันนี้ของร้านสายบัวเดี๋ยวไปถ่ายร้านสายบัวหน่อย โอ้โหร้านสายบัวคนลุมเลยนะคนยุ่งอยู่ไม่เอาอะ ร้านสายบัวคนลุมเลยนะครับ อันนี้ก็ ร้านของคุณป้าอะไรนะลืมชื่อไปแล้วโอ้โหมีโต๊ะกินต้มแกงทะเลมีหมดนะครับผม อ่อมหมูคั่วไก่นึ่งไก่ สายบัวคนลุมเลยนะครับ อันนี้พะโล้เจ้านี้ก็อร่อยนะ พะโล้ เอาไข่พะโล้ไหม
แล้วแต่
เอาไข่พะโล้ถุงหนึ่งนะ อันนี้เท่าไหร่ครับน้อง
9 บาทเหมือนกันค่ะ
อันนี้ เพิ่น ได้กระดูกหมูนะครับ <laughs> เอาไปให้น้องๆแล้วก็ซื้อไข่ พะโล้นะเมื่อคืนก็กินไข่พะโล้แต่กินไข่ไม่เต็มเหนียวไง40
เป็น40 บาทค่ะ
เท่าไหร่ครับ
40ค่ะ
โหมันก็ดีได้ยิน70 บาทตกใจ อันนี้ไปดูไหมเสื้อผ้านะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าจะเงียบหน่อยนะครับ เสื้อผ้า ของกินนะจะคนจะเยอะ เสื้อผ้านี้จะเงียบหน่อย มีทุกอย่างนะครับผมตลาดนัดประสงค์ฟาร์มนะ อ่ะไม่ไปดูแล้วไปของกินดีกว่า ดูเดือดกว่า เสื้อผ้าแม่อาจารย์ตัวละ20ตัวละ20ก็มีนะครับ ดูไหม ไป ไปดูของกินดีกว่านะครับผม เพราะเสื้อผ้าไม่อยากจะซื้อละ มีเยอะละ มือหนึ่งอะ ใบ 15 บาทเองอะ ถูกนะ อันนี้คือกระเป๋าสะพายแบบไปเซเว่นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ใบ 15 ใบใหญ่น่าจะ 20 เนาะ สวยดี ใหม่ๆ เลยอะ แบบแฮนด์เมด นี่ก็เป็นรองเท้านะครับผม ฮัลโหล เจ้านี้ขายดีมากเพราะอร่อย ผมซื้อกินบ่อยฮะ พอดีเดี๋ยววันอาทิตย์พรุ่งนี้อะเจอกันที่นู่นนะ เดี๋ยวผมค่อยซื้ออีกที ที่ตลาดหนองหอยสันติสุขที่ผมเคยถ่ายลงคลิปนะครับ อันนี้เป็นไก่ เอ้ย อะไรเขาเรียกอะไรอะ ไข่นะครับผม ไข่ฮ้วนหรือว่าไข่ห้วนนะครับ ไข่ห้วน แล้วก็มีเป็น อันนี้เขาเรียกเป็นตัวนี่เขาเรียกอะไรวะ ลืมไปละ เนี่ย ไม้ละ 10 บาท ขายดีมากนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นของกินเมืองๆ นะ ร้านนี้ขายดีมากนะครับ น้ำพริกกะปิ มีห่อนึ่ง มีผัดหน่อวุ้นเส้น ช่วงนี้หน่อไม้อะไรนะ เป็นยำ ขายแพงนะ แต่ขายดีนะ เพราะเขาทำรสชาติอร่อย ผ้าคลุมฝาชี 20 บาท ถุงมือ 10 บาท สามคู่ 10 บาท อันนี้ก็จะเป็น <sighs> ร้อนจริง โอ้ ออกมาแล้วลมเย็นจังนะครับผม คนเยอะมาก กำลังมาซื้อของกินกันเนาะ ไป เราไปตรงนู้น ตรงไปนะ อย่าเพิ่งเลี้ยวซ้ายนะ เพราะเราเลี้ยวมาละ โอ้
ลืมไปว่าป้าน้อยมีนี่
ป้าน้อยไหนวะ เออ
ป้าน้อย
อยู่มุมน้ำเงินนี่
อยู่มุมน้ำเงิน บ่ตานห่อสักกำ
หนีแล้ว เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวก็บุก
อ๋อ เหลือกระบอก เอาแหละ เอาไว้ไปแจ้กินแหละ
ไม่ หื้อป้าน้อยไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเตียวมา
เออ เดี๋ยวจะลืมติ้วไปเลย แม่จะติ้วเอง สองคนถุง ครับผม อันนี้ก็ป้าน้อยขายน้ำหวานในตำนานนะครับผม
หาน้ำหวาน
จอดซื้อกินน่ะ อ้าว ขอบคุณ
นี่มีบริการให้ชิม ดูดฟรีนะครับผม ใครอยากจะชิมน้ำใบบัวบกในตำนานก็ดูดฟรีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เอ็มร้อย เอ้ย เอ็ม 150 ก็แจกนะครับ <laughs> ถ้าอยากกินอะไร ลาบนก เข้าหัว เห็นชอบกิน ลาบนก อันนี้เป็นแกงสารพัดแกงแล้วนะครับผม เด็กน้อยขายเก่ง นี่ก็เป็นของทอดขนม ตรงไปจ้ะ ตรงไป ตรงไปก่อน อยากกินไหมล่ะ ได้อะไรกินบ้างอะ ไข่พะโล้ อ่ะของกินอะขนมล้วนๆไง
นี่แต่ขนม
ตรงนี้มี
ใช่
จะ
ลาไปตรงนี้
มีบริการสับนะไก่ทอดแต่ไม่เป็นไรครับ ไปไหนเนี่ย ไปดูเสาอากาศตรงนู้นไหม โอ้ แดดกำลังร้อนเลยนะครับมาโซนเสื้อผ้าเดี๋ยวไปดูของทุกอย่าง10 บาท 20 บาทไปหา ซื้อเสาอากาศทีวีก่อนนะครับพอดีอันเก่ามันเสีย เดี๋ยวถ้าไม่ได้สั่งมาอาจารย์สั่ง ไม่ได้ไปดูไง ปิดแล้วแกตอนนี้อาจารย์ น่าจะไม่มี ถามไหม อาจารย์ไปถามดิหรือว่าพี่ถาม
แห้งๆก่อนแล้วก็กิน
เสาอากาศทีวีมีเหรอครับแม่ มันมีเนาะ
ให้นะมันมีอยู่อะไร
อ๋อปะ
ที่อันติด
ครับผม ปะ ไม่มีนะครับร้านนี้เสาอากาศทีวี ทุกอย่าง20แต่อย่างอื่นก็30 40นะครับผมแล้วแต่ ไหนวะร้านไหนวะ ฮะ อ๋อร้านเนี่ย ไม่ฮะปะ ทุกวันเสาร์นะครับผมตลาดนัดประสงค์ฟาร์มบ้านเกาะตำบลหนองตองใกล้ๆบ้านผมครับห่างจากบ้านผมประมาณ200 เมตรครับผม เดินมาก็ได้นะครับ <laughs> แต่อันนี้เอารถเครื่องมาหรือว่ามอเตอร์ไซค์มานะครับ ใกล้ๆบ้านผมก็ของกินของเสื้อผ้าของซื้อของขายเยอะแยะไปหมดนะครับผม อาจารย์อยากได้เตียวตัวใหญ่อ้าว เป็นไรวะ เป็นอะไร กูคุยกับคนนั้นไปแล้วแน่นึกว่ามึงแน่มึงรู้ไหม กูเลยว่าเนี่ยอาจารย์เนี่ยอยากได้กางเกงตัวใหญ่อย่างเงี้ย เออก็นึกว่ามึงไง
พูดจาระวังหน่อย
เออ เรากลับมาโซนของกินต่อนะครับผมเยอะแยะ กุ้งทอดก็ แพละ10 บาทไก่ทอด10 บาท ของกินเยอะแยะขนม โรตีกรอบ โรตีกรอบไม่ได้กินนานแล้วแต่น้องแจนหิ้วไม่ไหวแล้ว หนักกระดูก หนักกระดูกอะ ก็ไปไว้ล่ะไป
จ่ายตังค์ไปแล้วนะ
ของกินเยอะจริงๆ ของกินเยอะมาก ต้มยำปลาแซลมอนหัวแซลมอน รถอยู่ตรงไหนนะ โอเคครับ เดี๋ยวนี้อีกซอยเดียวก็ถึงละจบละเอาไปไว้ที่รถเลยเดี๋ยวเดินตามมา ส่วนนี้ก็เป็นขายปลาสดๆขายผัก อันนี้เขาเรียกว่าเตานะครับผม หรือว่า คนไทยเรียกว่าตะไคร่น้ำนะครับ แตงโมลูกละ25 20 25หวานหวานอร่อยอร่อย โห นี่ก็เป็นเนื้อนะครับผม นี่จะเป็นของสดเป็นเนื้อเป็นผักเป็นอะไรเงี้ยครับผม ผัก สดสดเนื้อสดสด มีหมดนะครับผม อ้อยแท่งละ5 บาทกล้วย10 บาท อันนี้ปลาทูแพ็คละ20 30นี่น้อยหน่าก็มีผัก แคบผักอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด นี่ก็เป็นปลานิลสดๆนะครับไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะครับสามารถตักเลือกได้หรือว่าจะเอาที่ทำตัวละกิโลตัวละ70อันนี้เขาเรียกว่าผักแว่นนะครับผมถุงละ20 บาท ใครมักก็เอาไปแกงได้ผักแว่น ขนมถังทองก็ขายดี อีก2 วันหวยก็จะออกแล้วนะครับ เขาเขียนป้ายบอกผมจริงๆผมจำไม่ได้หรอก เอาอะไรอีกอะ แกงอะไร ไก่หรือว่าอะไร อยากกินไหมล่ะ กินไหม
เอาแล้วแต่จะกินก็เอา
ถุงเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
เป็นแกงไก่เมืองมั้งครับ
เจ้า ไก่เมือง
เอา 40 ครับ
สหกรณ์สันป่าตองนะคะ
อ๋อ
ปี้ไปได้ไปขายตี้กาดหนองหอยแล้วก็ค่ะ
หนองหอย
หนองหอยดอยหล่อ
อ๋อ หนองหอยดอยหล่อ อ๋อ บ่ได้ไปเจ้าละ แต่บ้านมีหั้นนะ
อ๋อ น้องเคยหันปี้ไปขาย
เคยซื้อนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ บ่ได้ไป ปี้ไปสหกรณ์แล้วก็บ้านน้ำโฮงเนาะ
อ๋อ เจ้า
ได้ 40 เนาะ ส่วนมากจะไปตางปู๊นน่ะนะ มันส่วนมากของใกล้บ้านพอดี มันวันอาทิตย์แล้ว
อันนี้ปลาทูนะครับผม เริ่มต้นที่ 10 บาท ปลาทูก็มี ผักเยอะแยะนะครับผม ผมไม่ซื้อไปหรอก เดี๋ยวแม่ก็ต้องซื้อไป ผมว่าแม่ เดี๋ยวแม่มา นี่แคบหมูทอดๆ ใหม่ๆ เลยนะครับ หน่อไม้ก็มัด 10 บาท ต้มเรียบร้อย
10 บาทแล้วครับ
อันนี้เนื้อสดๆ เนื้อวัว เนื้อควาย อันนี้น่าจะเป็นเนื้อควายนะครับผม ที่ผมอยากได้ไปไว้ซ่าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสแกนโอนเอานะครับ จะซื้อไปไว้ซ่านะครับ วันพูกนี้นะครับ ผมก็อยากกิน อันนี้กล้วยปิ้ง โอ้ น่ากิน แต่อันนี้ผักแว่นนะ อาหารพื้นเมืองทั้งนั้นนะครับผม แว่น มะเขือ มะกรูด แล้วก็มีผักตบนะครับ ไม่อยากจะถามยาย สงสารยาย เดี๋ยวไม่ซื้อ <laughs> ช่วยอุดหนุนยายเขานะ ผมชอบโซนนี้มากเลยนะครับ โซนนี้จะเป็นแบบของกินแบบเมืองๆ อ่ะ ของพื้นบ้านอ่ะ อันนี้ปลาไหลหรือว่าปลาเหยื่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายจนจบตรงนี้ เอาของไปไว้ที่รถก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อเนื้อก่อนนะครับผม เดี๋ยวยังไม่จบ เอาของไปไว้ก่อนนะ ตอนนั้นว่ามาหาอีกอะ ฉันว่าจะซื้อเนื้อไว้ซ่า
เอาเลย
เดี๋ยวเอาสแกนเอาก็ได้ 100 อะ ซ่าพรุ่งนี้ ใครอยาก โอ้โห ได้อะไรไม่รู้ครับ เยอะแยะเลย ของกินพอแล้วเนาะอาจารย์ เอาห้อยไว้ก่อนได้ไหม เออ เดี๋ยวเอาแต่น้ำดีกว่า ฝั่งนี้ จะหายไหมวะ ไม่หายหรอกมั้ง ก็เดินไปตรงนี้เอง ซื้อจิ๊นตรงนี้เอง อาจารย์เฝ้าตรงนี้นะ นะ เดี๋ยวสแกนจ่าย เดี๋ยว มีเหรอ
แล้วก็คืนมา
คืนยังไง
เออ เมื่อคืนติดอยู่นี่หว่า 100
เออ ไป ตรงนี้เองนะ องุ่นไซบรัสคงไม่หายอะนะ แจนก็หันเหลียวมาดูรถบ้างก็ได้ นะครับผม ผมเอาจิ๊นแส้ 100 ครับ
ข้างในเอาอย่างเดียวเนาะ ใช่ไหม
เจ้า
เอาตับอย่างเดียว
เจ้า
แอมเลือกเพียครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้นะ
10 บาทเลยครับ
ได้ละ
เดียวกันครับ 20 บาท
คนเยอะมากนะครับผม ตอนเย็นมา
10 บาทเลยครับ
เอาจีซ่า 100 ครับ
ได้ 20 บาทครับ
อันนี้ 100
ตรงนู้นเป็นชิ้นแกงนะครับผม ผมจะเอาจีซ่าไปซ่าวันพูกนะครับ ซ่าแบบเมืองนะครับผม ใส่จะไคร้ ใส่
ค่ะ
ใส่จะไคร้ ใส่อะหยังวะ หอมแดง ซ่าแบบสูตรเหนือนะครับผม แล้วผม ของจีเปิ้นซ่าเปิ้นกิ๋นดิบๆ อะเนาะ ผมจะเอาไปซุ่มแหมกำนะครับ อร่อย คนเยอะนะ บางร้านก็ขายดีมาก ก็เกือบหมด บางร้านก็หมดไปแล้ว บางร้านก็ขายได้เรื่อยๆ นะครับ
10 บาท 10 บาทเลยครับ
มองดูรถด้วย เป็นห่วงองุ่นไซบรัส
รวมหมดเลยเนาะ
ครับผม ได้ครับ
รถเสียอย่างละ 2 เลยเนี่ย
นี่มีลูกชิ้นเนื้อด้วยนะครับ อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าผ้าขี้ริ้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไป ได้แล้วนะครับผม เนื้อควายสดๆ บางคนก็ชอบกินซกเล็กนะครับ แต่ผมชอบเอาไปซ่านะครับผม จะไคร้ก็มีละที่บ้านไม่ต้องซื้อ โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม อันนี้ปลาสะเด็ด หรือว่าปลาหมอนะ คนไทยเรียกปลาหมอ บ้านเฮาเรียกปลาสะเด็ดนะครับ ย่างตัวใหญ่เลย เดี๋ยวนะ อย่างใหญ่เลยนะครับตะกี้ โอเคครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ